มากินข้าวพี่น้อง ต้มไก่ ต้มส้มคือบ้านเฮาต้มบ้านๆเนี่ย ใส่ข่าใส่ตะไคร้ข่าอ่อนๆเลยเนี่ย นะ เห็นไหมจ๊ะควนขุนห้อยห้วย ตำแจ่วตำแจ่วขี้กา เห็นบ่ กระติบข้าวเหนียวฮ้อนๆควนขึ้น ซดน้ำแกง หิวข้าว โอ้ยทำไมมันแซ่บจ้ะฮะ ถ้าเป็นบ้านเฮาก็ส้มบักขามยอดบักขาม แจ่ว แซ่บ จังไง อืมมันแซ่บจ้ะ อืม ต้มไก่แบบบ้านๆเลย เห็นบ่ พริกแจ่ว ขั่วพริกกระเทียม หอมแดง พริกใส่ทั้งพริกเขียวพริกแดง มันจังสิแซ่บ ไก่ คุย พริก แซ่บไปละ